ในช่วงที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้นทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยแล้วปัญหานี้จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่รู้จริงเศรษฐกิจไทยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงเป็นสาเหตุทําให้เกิดภัยพิบัติต่างๆเช่นน้ําท่วมหรือภัยแล้งบ่อยขึ้นซึ่งที่ผ่านมานั้นการเกิดภัยธรรมชาติสร้างความเสียาหายให้กับเศรษฐกิจไทยเห็นได้ชัดจากการผลิตสินค้าเกษตร ที่ได้รับผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศซึ่งจะกระทบต่อรายได้ของเกษตรกร,กรที่เป็นแรงงานจำนวนมากกว่า1ในสของประเทศและพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมในกรุงเทพและปริมณฑลมีโอกาสที่จะเกิดน,น้ำท่วมและกระทบต่อการผลิตสินค้าสง่งออกซึ่งเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศด้วยซึ่งต้นเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั้นเกิดจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะการผลิตและการขนส่งซึ่งปล่อยกา๊าซคาร์บอนออกมามาก เพื่อแก้ไขปัญหาหลายประเทศเช่นสหภาพยุโรปจึงออกมาตรการเพื่อลดการปล่อยกา๊าซคาร์บอนด้วยการเก็บภาษีสินค้าที่มีการปล่อยกา๊าซคาร์บอนในกระบวนการผลิตซึ่งทําให้ต้นทุนบริษัทสูงขึ้นกดดันให้บริษัทต้องปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้ลดการปล่อยกา๊าซคาร์บอนโดยประเทศไทยต้องมีการผลิตและส่งออกสินค้าที่ปล่อยกา๊าซคาร์บอน mm hmm. เช่นเคมีภัณฑ์พลาสติกเหล็กและอลูมิเนียมที่มีมูลค่าจำนวนมาก การปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตให้เป็นเมตรกับสิ่งแวดล้อมหรือการปรับมาใช้พลังงานสะอาดต้องลงทุนสูงเห็นความคุ้มค่าช้าทำให้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะธุรกิจรายเล็กไม่อยากที่จะลงทุนซึ่งจะทำให้ในอนาคตสินค้าที่ไทยส่งออกอาจจะถูกเก็บภาษีคาร์บอนและมีต้นทุนสูงขึ้นจนทำให้ไม่สามารถแข่งขันกับประเทศอื่นและกระทบกับการส่งออกที่เป็นรายได้สำคัญของไทยได้ นอกจากนั้นในอนาคตอาจจะมีการเก็บภาษีคาร์บอนกับสินค้าประเภทอื่นเพิ่มเติมทำให้อาจกระทบธุรกิจอื่นอีกจำนวนมากดังนั้นธุรกิจในไทยจึงจำเป็นต้องปรับตัวโดยภาครัฐต้องมีบทบาทสำคัญในการกำหนดเป้าหมายและแนวทางที่เป็นมาตรฐานมีกรอบเวลาที่ชัดเจนให้ทุกฝ่ายปรับตัวอย่างเหมาะสมและทันการภาคการเงินช่วยสนับสนุนแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำหรือมีระยะเวลาชำระหนี้ที่นานเพื่อช่วยจูงใจ ให้เอกชนกล้าปรับตัวปรับเปลี่ยนกระบวนการผลิตเพื่อให้เศรษฐกิจไทยไม่สูญเสียความสามารถในการแข่งขันและสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน